เทคนิคการสั่งสมอง หนึ่ง กล้าฝันสั่งสมอง จุดเริ่มต้นบนความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราที่มีความกล้าหาญชัดเจนกับชีวิตมากพอหรือเปล่า การกำหนดเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เป็นนามธรรม เช่น ฉันอยากจะเกษียณอายุตัวเองให้เร็วที่สุด ฉันไม่อยากจะทำงานแล้ว การกำหนดเป้าหมายในลักษณะนี้ก็จะทำให้สมองเกิดอาการงง เพราะว่าสมองไม่เข้าใจคำว่าเร็วที่สุด และเมื่อไหร่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสมองของเราก็คือ สมองงง งงก็จะไม่สั่งงานให้ตัวเราเองมุ่งมั่นทำงาน ตัวของเราก็จะไม่มุ่งมั่นทำงานไปสู่เป้าหมายของชีวิต และชีวิตของเราก็คงจะอยู่ไปวันๆ เหมือนที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ แต่ถ้าหากคุณเปลี่ยนชุดความคิดจากการตั้งเป้าหมายแบบนามธรรม เป็นรูปธรรม เช่น ฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ แล้วคุณก็ต้องมีความกล้าเพียงพอที่จะกำหนดเป้าหมายในชีวิตให้เป็นรูปธรรมอย่างกระทัดรัด และจดจำง่าย ซึ่งเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนจะต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจน ต้องมีจำนวนตัวเลขที่ชัดเจน และมีเป้าหมายใหญ่ที่สุดเพียงเป้าหมายเดียวในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เช่น ฉันจะมีเงิน ห้าล้านบาทก่อนอายุ สามสิบ ปีให้ได้ หรือฉันจะต้องมีเงิน สี่สิบ ล้านบาทก่อนอายุ ห้าสิบ ปีให้ได้ เป็นต้น สอง สั่งสมองด้วยการเขียน ถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจอะไรออกมา คุณก็คงรู้อยู่แล้วว่า สมองของคุณก็จะไม่สั่งงานใดๆออกมาเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว คุณก็คงจะรู้ต่อไปว่า อวัยวะทุกส่วนของร่างกายของเรา ก็จะไม่มุ่งมั่นทำงาน ไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็มีแนวโน้มจะใช้ชีวิตผ่านไปวันๆ แต่ถ้าคุณได้ตัดสินใจแล้ว ที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตให้จงได้ คุณเองก็ต้องกล้าที่จะฝัน และต้องกล้าที่จะเผชิญกับมัน การที่สมองของคุณจะสามารถรู้ถึงความฝันที่ชัดเจนได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดออกมาโดยการสัมผัส และสิ่งที่ดีที่สุดของคุณที่จะทำได้ก็คือ การเขียนมันออกมา อย่างที่ได้กล่าวในข้างต้น ความฝันที่คุณแสดงออกมานั้น จะต้องเป็นความฝันที่เป็นรูปธรรมมากๆ จะต้องเป็นความฝันที่มีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน เช่น สิ้นปีนี้ฉันจะต้องมีเงิน หนึ่งล้านบาท เป็นต้น สาม สั่งสมองให้ลองซ้อมฝันใหม่ จากงานวิจัยที่เผยแพร่ในนิตยสาร Men's Health พบว่า อาสาสมัครที่เคยมีชีวิตที่ประสบแต่เรื่องไม่ดีจำนวน สามสิบเก้า คนให้มาทดลองใช้ชีวิตการฝันใหม่ โดยให้พวกเขาตั้งความฝันใหม่ที่จะเปลี่ยนเหตุการณ์ร้ายๆในอดีตให้กลายเป็นฝันดีในอนาคต โดยวิธีการเขียนฝันใหม่ที่เป็นฝันดีออกมา และลองฝันใหม่ดู และผลลัพธ์ที่ออกมาพบว่า ผลกระทบจากเหตุการณ์ร้ายๆในอดีตก็จะลดระดับความรุนแรงที่มีต่อจิตใจลงเป็นอย่างมาก เนื่องมาจากพวกเขาเหล่านั้นได้ตั้งเป้าหมายที่ฝันดีไว้อยู่ข้างหน้าแล้ว ดังนั้นจึงต้องคิดเช่นนี้ว่า ถ้าคุณไม่ชอบเหตุการณ์ที่คุณเพิ่งจะประสบมา คุณก็ลองฝันใหม่ โดยการเขียนฝันใหม่ที่คุณต้องการให้เป็นลงบนกระดาษ ตั้งเป้าหมาย และแบ่งมันออกมาให้เป็นเป้าหมายรายวัน ฝึกที่จะซ้อมฝันให้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็เริ่มฝัน เขียนมันออกมา ฝันฝันนั้นก็จะมีโอกาสเป็นจริงขึ้นมาได้ ในที่สุด หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ และแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆที่เคสจะนำมาแบ่งปันในคลิปต่อๆไปนะคะ Cate Storytelling สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ